สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ เออจริงๆแล้วคือจะมาทำบัตรประกันสุขภาพนะคะมาอัปเดตไปเอ่อรหัสกาม่าใหม่ในบัตรประกันสุขภาพแต่ว่าด้วยความที่ว่า ไม่ได้เอาคือเอกสารพวกบัตร เอ่อกาม่ากับใบประกันสุขภาพเนี่ยให้สามีเอาไปจ่ายค่า ภาษีเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงจ่ายภาษี ฉันก็ลืมไปพอฉันมาถึงเสร็จอ้าวไม่ได้เอกสารอะไรมาเลยงั้นก็เลยมาเดินตลาดปลากันจ้ะเป็นครั้งแรกนะจ๊ะมาอยู่ไต้หวันเกือบจะยี่สิบปีแล้วครั้งนี้ครั้งแรกที่เพิ่งมาเข้าไปข้างในกันเลยจ้ะไปดูว่ามันเป็นยังไง อ่าข้างนอกก็จะเป็นร้านอาหารแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะเราเดินไปข้างในกันไปดูว่ามันเป็นยังไงครั้งแรกจริงๆนะ วันนี้มาอยู่ที่ตลาดปลาที่ไทเปนะจ๊ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆเพราะอยู่ไต้หวันมาก็สิบกว่าปีแล้ว สามีไม่เคยพามามาเองอ๋อ นะจ๊ะมันก็เป็นคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตอะข้างในก็ขายพวกอาหารทะเลอาหารสดพวกเนื้ออะไรพวกเนี้ยจ้ะ ก็มีดอกมงดอกไม้ ข้างในเขาจะมีขายพวกนี้นะนะก็จะเป็นพวกอาหารที่ทำสำเร็จรูปแล้ว นะจ๊ะแบบนี้ ตะกี้ฉันไปนั่งพักร้อนที่ตรง บาร์ตรงนั้น คือดีอ่ะ ก็คือไปนั่งแล้วก็สั่งอาหารกินแล้วก็กินจิบ อ่า มันก็จะมีค็อกเทลนะ แล้วมันก็จะมีเหล้าต่างๆอ่ะ เออ ก็ไปนั่งพักได้นะจ๊ะ ส่วนเชฟตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆนานา นะ อืม โอเค แล้วฉันก็ชอบร้านดอกไม้ร้านนี้มาก ฉันจะบอกให้ สวยมาก คือภาพโดยรวมแล้ว ตลาดปลาที่ไทเปมันก็เหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันขายพวกของอาหารสดอะไรประมาณนี้แหละ นะจ๊ะ ก็คือว่าสามารถที่จะสั่งพวกอาหารสดแล้วก็ให้เขาทำแล้วทานที่นี่ได้เลย หรือว่าจะซื้อของที่เขามีแพ็ค เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาแพ็คแล้ว นี่ก็จะเป็นซาชิมิต่างๆที่เขา แพ็คแล้วนะคะ อันนี้เราซื้อแล้วไปทานข้างนอกได้ ตรงนั้นมันก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะคะ เราก็สั่งร้านอาหารกินแล้วก็เหมือนที่เดียวกันกับปลานั่นแหละ แต่ตรงเนี้ยคนจะเยอะกว่า แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกผักผลไม้ต่างๆ เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยอ่ะ เออ เอาจริงๆ ส่วนชั้นสองตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นพวกชาบู ชั้นสองเนี่ย คือเท่าที่ดูมานะ นักท่องเที่ยวไทยเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นพวก ซูชิต่างๆนะจ๊ะ มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อาหารสุกนะคะ ที่ทำเสร็จแล้ว มีขาปูด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบบาท เจ็ดร้อยยี่สิบบาท ขาปู นะจ๊ะ ของพวกนี้เราซื้อกลับไปกินที่บ้านได้นะจ๊ะ ก็จะมีปลาย่าง ของย่าง ว้าว กุ้งตัวใหญ่มาก สี่ตัวสองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูของที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนมากจะเป็นปูนะจ๊ะ ลงไปดูกัน ปูคือตัวใหญ่มาก สั่งแล้วเอาไปให้เขาทำทานได้นะจ๊ะ หรือว่าจะสั่งซื้อกลับบ้านเอาไปทำเองก็ได้ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยต่างๆนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ สรุปง่ายๆเลยมันก็คือเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารสด อาหารทะเลใหญ่ๆนั่นเอง ก็คือเข้าไปข้างในแล้วก็สามารถที่จะไปกินอะไรได้นะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปแบบตลาดปลาไทเปนะคะ คือดิฉันมาคือดิฉันนั่ง เอ็ม อาร์ ที มา มาลงที่ชิงเทียนกงนะคะ ประตูสอง แล้วก็เดินมาประมาณสิบ สิบสองนาที แต่ว่าถ้าไม่อยากจะเดินก็นั่งแท็กซี่หรือว่านั่งบัสมาก็ได้ก็สะดวกกว่า เดี๋ยวบัสจะใส่ในรายละเอียดข้างล่างตรงข้อมูลฮะ เอ่อ ตรง ตรงที่มันเป็นคอมเมนต์ให้นะคะว่านั่งบัสอะไรมาได้บ้าง ตอนนี้ดิฉันจะไปดูทุเรียน แล้วก็ไปดูว่าเขาบอกว่ามันจะมีตรงหนึ่งที่สามารถที่จะถ่ายรูปของ เอ่อ เครื่องบินได้ไปดูกันไปจ้ะ